สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชัน ในมือถือรวมถึงคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเทคนิคมาแชร์กันอีกเช่นเคย ก็จะเป็น วิธีการแชร์โพสต์นะครับ ข้ามแอปพลิเคชันนะครับ จากแอปพลิเคชัน Facebook ไปที่ ไลน์ กันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อคลิก คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกโพสต์นะครับ ที่เราจะต้องการแชร์ไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ กันได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ ปุ่มแชร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อเห็นแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกปุ่มแชร์มาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังเมนูที่เขียนว่าตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างกันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงออกมาอีกรอบนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แอปพลิเคชัน ไลน์ กันได้เลยครับ เมื่อเลือกแอปพลิเคชัน ไลน์ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังในส่วนของแชทที่เราจะต้องการส่งกันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกแชทที่จะต้องการส่งนะครับ โดยด้านล่างก็โดยด้านหลังก็จะเป็นปุ่มสี เขียวๆกันนะครับ และเมื่อเลือกเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของปุ่มแชร์ที่อยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยครับ เมื่อเลือกแชร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าแชทนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเราได้ทำการแชร์ไปยัง แชทเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบ โพสต์ที่เราแชร์มาจาก Facebook กันนะครับ โดยให้เราไปที่แชทที่เราได้ทำการแชร์ไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของโพสต์นะครับ ที่ได้แชร์มาจากเฟซก็จะเห็นอยู่ในหน้าแชทนะครับ โดยโพสต์ที่แชร์มาก็จะเป็นลิงก์ตามรูปเลยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปการแนะนำวิธีการแชร์โพสต์นะครับจาก Facebook นะครับ มายังแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ